ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้า Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก นะครับ ของแต่งครบครบ มาด้วยล้อแม็ก อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ พร้อมยางซอฟต์นะครับ คันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ ฟรีค่าดำเนินการ ค่าจัดค่าโอนนะครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับ คันนี้เป็น รถแฮชแบ็ก ห้าประตูสีเทานะครับ อ่า สภาพโดยรวม รอบคัน ใหม่นะครับ ใหม่และสวยมาก รถไม่มีรอยนะครับ ไม่มีเฉี่ยวชนจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ นี่ แม็ก อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ พร้อมยางซอฟต์นะครับของ ซูแม็ก นะครับ ด้านท้ายโลโก้อยู่ครบนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอยู่นะครับ หัวฉีดน้ำฝนใช้งานปกติ ด้านล่างมีไฟทับทิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ โลโก้ตัว E คาดด้วยสีสีเทานะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ อ่า มีโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมนะครับ โลโก้ Yaris นะครับ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ อ่า จะเป็นดีไซน์เขานะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ด้านล่างมีไฟนะครับ เป็นไฟทับทิม เขาเรียกว่าไฟทับทิมนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้านะครับ ตัวรถรอบคันเป็นสีเทานะครับ เป็นโฉม ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับ เสนอขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็ตัวด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าสีเดียวกับตัว เออ สี เป็นกระจังหน้าสีเทานะครับ เป็นสีเทาสีบรอนซ์นะครับ ตัวด้านล่างมีช่อง ทางเข้าอากาศนะครับ เป่าหม้อน้ำนะครับ ระบายความร้อนได้ดี ตัวไฟหน้าเป็นแบบ มัลติรีเฟลกเตอร์นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟหรี่ฝังมาให้ด้านในนะครับ ตัวกระจังด้านหน้าเป็นสีบรอนซ์ มีโลโก้โตโยต้านะครับ ตัวรถสมบูรณ์นะครับ ไม่มีเฉี่ยวชนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ไม่ว่าอาชีพไหน พ่อค้าแม่ค้าหรือไม่มีเครดิตไม่เคยผ่อนอะไรก็สามารถออกรถได้นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ตรงแผงประตู เป็นหนังสีดำนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ รถสวยมากๆนะครับ เป็นหนังสีดำ ตรงนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกและตัวปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับ อ่า พวงมาลัยหนังสามก้านแท้เดิมโรงงานนะครับ เรือนไมล์แท้เดิมโรงงาน ตัวคอนโซลเป็นหนังสีดำนะครับ วิทยุเดิมโรงงานนะครับ แอร์เป็นระบบอนาล็อกนะครับ ตัวเกียร์เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ อ่า แอร์อนาล็อก วิทยุเดิมโรงงานนะครับ ภายในด้านบนนะครับ เหมือนรถป้ายแดงครับผม ต้องบอกเลยว่าท่านใดที่กำลังสนใจหรือมองหาออกรถ Toyota Yaris นะครับ รถแฮชแบ็กนะครับ ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะครับ มีรถให้ท่านเลือกมากมายนะครับ อย่างเช่นคันนี้นั่นเองนะครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ ดูสภาพเบาะนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารนะครับ แผงประตูเป็นสีดำเช่นกันนะครับ เป็นหนังสีดำเลยนะครับ มีการทำลวดลายสวยงามนะครับ ตรงแผงประตูตรงนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ กว้างขวางนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ในกรณีที่เราจอดตากแดดนะครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับ เพียงใช้เครื่องดูดฝุ่นภายในรถ อ่า ดูนะครับ ตัวเบาะนะครับ ยังตึงๆนะครับ เดินได้ด้วยตะเข็บสีทองนะครับ อ่า เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับ ตัวเบาะน่ะ เป็นกึ่งกำมะหยี่กึ่งผ้านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวด้านท้ายของ Toyota Yaris คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ารถสไตล์แฮชแบ็กตัวนี้ที่เก็บสัมภาระเยอะมากๆนะครับ รถเราไม่มีเฉี่ยวชนจมน้ำนะครับ ตัวห้องสัมภาระกว้างขวางนะครับ หุ้ม มีแผ่นโฟมปิดมาให้นะครับ ตรงนี้เป็นยางอะไหล่นะครับ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะครับ ตัวถังรถสภาพสมบูรณ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สำหรับลูกค้าที่ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เป็นรถซิตี้คาร์ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ของแต่งล้นรถนะครับ พร้อมยางพร้อมล้อแม็กนะครับ แม็ก อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ หรือวัยรุ่นนะครับ ตัวตัวรถรอบคันสวยนะครับ เป็นสีเทานะครับ สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ขอฝากเจ้า Toyota Yaris คันนี้ไว้นะครับ ผมเสนอขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ